วิธีกดเงินบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ และดูยอดเงินในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่ตู้ ATM ของธนาคารกรุงไทย วิธีการจะเป็นอย่างไร เราไปชมพร้อมกันเลยครับ สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ อยู่กับผม Mainy Channel ครับ คลิปนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมากดเงินบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ แล้วก็ดูยอดเงินก่อนจะกดด้วยนะครับ วิธีการไม่ยากท่านผู้ชม อันดับแรกต้องไปที่ตู้ ATM ของธนาคารกรุงไทยก่อนครับ จากนั้นก็เสียบบัตรสวัสดิการแห่งรัฐตามทิศทางที่ปรากฏบนจอนะครับ โดยหงายหน้าบัตรสวัสดิการขึ้นนะครับ หันหัวไปทางด้านขวานะครับ แล้วก็หันชิปเข้าไปทางด้านใน แล้วก็เสียบเข้าไปครับ เสียบเข้าไปตรงๆนะครับท่านผู้ชม จากนั้นก็รอให้เครื่องอ่านข้อมูลในบัตรก่อนนะครับ ขั้นตอนนี้รอสักครู่ครับ ขั้นตอนต่อไปคือ โปรดใส่รหัสของบัตรนะครับ เป็นรหัสพิน หก หลักนะครับท่านผู้ชม โดยให้ดูที่แป้นด้านซ้ายมือนะครับ ก็จะมีหมายเลขปรากฏดังนี้นะครับ เรียงจากด้านบนลงมาข้างล่างนะครับ เป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า นะครับ แล้วก็หมายเลขศูนย์ล่างสุดนะครับ แล้วก็ด้านขวาเป็นเครื่องหมายจุดตามภาพนะครับผม ก็กดไปเลยครับ หก หลักครับผม เมื่อครบ หก หลักแล้วนะครับ ก็จะมีเมนูขึ้นด้านจอนะครับ เป็นปุ่มรองสุดท้ายครับ จากล่างครับผม ซึ่งก็จะเขียนว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐครับ ก็กดเลยครับผม หลังจากกดแล้วนะครับ ก็มาดูที่เมนูด้านขวาครับ ก็กดที่ขอดูยอดคงเหลือก่อนครับ เพื่อจะดูว่ามียอดเงินในบัตรอยู่เท่าไหร่ จะได้ถอนเงินระบุจำนวนเงินได้ถูกต้องครับ กดเลยครับผม จากนั้นก็ดูยอดบนจอนะครับ ตัวอย่างบัตรที่ผมกดนี้นะครับ มียอดอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบสามบาทห้าสิบสี่ สตางค์ครับผม จากนั้นนะครับ ผมจะกดไปที่เมนูต้องการนะครับ มันจะถามว่าต้องการบริการอื่นๆอีกหรือไม่กดต้องการครับผม จากนั้นก็ไปดูที่เมนูด้านซ้ายเหมือนเดิมนะครับ ก็คือเมนูบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ เมนูเดิมนะครับ กดปุ๊บแล้วก็กดที่ถอนเงินครับผม จากนั้นก็กดระบุโดยการใส่จำนวนเงินเข้าไปครับ ตามที่เราได้แนะนำเมื่อกี้นะครับ ผมระบุไปที่ สี่ร้อย บาทครับผม แล้วก็กดถูกต้องครับ ท่านผู้ชมครับ การระบุจำนวนเงินนั้นให้ระบุจำนวนเต็มหลักร้อยจนถึงพันนะครับ เช่น หนึ่งร้อย สองร้อย สามร้อย แบบนี้นะครับผม เมื่อระบุจำนวนเงินถูกต้องแล้ว ก็กดที่ปุ่มถูกต้องครับ แล้วก็รอสักครู่ เราก็หยิบเงินในช่องรับเงินด้านล่างนะครับท่านผู้ชม ช่องนี้นะครับ หยิบเงินเสร็จแล้วนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ เนี่ยก็จะถามว่าต้องการสลิปไหมนะครับ เราต้องการเพื่อที่จะดูยอดก็ได้ครับท่านผู้ชมกดต้องการนะฮะ อย่าลืมเอาบัตรออกนะครับ แล้วก็สุดท้ายก็คือหยิบใบสลิปออกมาครับผม เรียบร้อยครับผมท่านผู้ชม หวังว่าคลิปนี้คงเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมไม่มากก็น้อยนะครับ ถึงวิธีการดูยอดเงินในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ แล้วก็กดเงินออกมาโดยระบุจำนวนเงินครับผม ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับช่อง Mainy Channel ด้วยนะครับ ข่าวสารดีๆ สิ่งดีๆวิธีการต่างๆ ที่เป็นประโยชน์มีมอบให้ท่านผู้ชมทุกท่านทุกคนแน่นอนครับผมแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ หากท่านคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารดีๆ สิ่งดีๆ จากช่อง Mainy Channel ด้วยนะครับ